ราหูย้าย 17 ตุลา 2566 นี้ 4 ราศี ดวงดี ความรักปัง เสน่ห์แรง เตรียมพบรักใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับความรักที่ดี ถึงแม้จะมีเรื่องที่ต้องให้คิดเยอะบ้าง แต่ความรักที่ดีก็จะเข้ามา คนโสดก็จะมีคนที่ถูกใจ โดนใจเข้ามาให้เราได้ชื่นใจ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงแม้จะมีปัญหากัน แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศี ดวงดี ความรักปัง เสน่ห์แรง เตรียมพบรักใหม่ ได้แก่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ดวงความรักของชาวราศีพฤษภนั้น คนที่โสดหรือไม่มีใคร ตอนนี้คุณกำลังจะได้พบรักทางไกล รักจากแดนไกล และจากการติดต่อประสานงานกับผู้คนที่หลากหลาย ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็อาจจะให้ระวังเรื่องความเข้าใจผิดกัน ต้องใจเย็นๆ และสอบถามกันให้ดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไร แต่ใช่ว่าจะไม่ดีทั้งหมด ความรักของคุณจะมีข่าวดีจากคนรักทำให้ใจฟูแน่นอน ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดวงความรักของชาวราศีมิถุน บอกเลยว่าเป็นปีที่ชาวราศีนี้เสน่ห์แรงแบบขั้นสุด คนโสดมีคนเข้ามาขายขนมจีบ เข้ามาให้เลือกมากมาย และถ้าหากแอบชอบใครอยู่ มีโอกาสที่จะเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ เพราะคนที่คุณแอบชอบอาจจะมาสารภาพรักกับคุณก็ได้ ส่วนคนมีคู่ก็ต้องย้ำเลยว่าต้องเชื่อใจ มั่นคง และหนักแน่นมากๆ เพราะจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบแฟนคุณเป็นแถวยาวเหยียดแน่นอน ราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่จะมีการได้พูดคุยถึงเรื่องอนาคต เช่น การมั่นหมาย การแต่งงาน และการซื้อทรัพย์สินร่วมกัน นับว่าเป็นชีวิตที่มั่นคงมากๆ ส่วนคนที่โสดก็จะได้เจอความรักจากคนใกล้ชิด รวมไปถึงเพื่อนสนิทที่อาจจะมาพิชิตหัวใจของคุณก็เป็นไปได้ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ดวงความรักของชาวราศีสิงห์นี้ ช่วงนี้บอกได้เลยว่าถ้าหากใครคนใดที่ยังโสดอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่ถูกใจ ตรงใจ และโดนใจของคุณนั่นเอง ส่วนคนใดที่มีคู่แล้วก็ต้องมั่นใจเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้นหน่อย เพราะถ้าปล่อยให้ห่างเหินกัน ระวังจะมีปัญหาเรื้อรัง แต่ยังไงความรักของพวกคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ